สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเจอ่อนเพิ่นกำลังตากแกงหน่อไม้พี่น้องจ้า
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้ออ่ะอ่ะอ่ะเอาลองไปพูดทุกคนลองไปฝึกการกิน
มาพี่ร้อยชมกำกินเลยพี่ร้อยลงมาพี่ร้อยแทนมาพี่หาม
นี่แหละอาหารบ้านนอกของแซ่บของนัว
แทนลงมาพี่หาม
กินโต
ร้อยลงมาพี่ร้อย
ลงทองลงงมลงงม
เอากินนี่
มาแต่ปากกะทิ
กินนี่
เอาให้มัน
กินเอา กิน
เอาลงไปลงไปลงไป
มึงก็ลงมาบ่จามเอ้ยเขาไม่ถามน้ำจีล่ะเอาเอาขึ้นเขาไม่ถามน้ำมา
ไปไป ไปล้างมือก่อนเด้อนางอันนี้
สิ สิเสียงดังแน่นอนพี่น้องจ้าเพราะว่า อันเขาสิมาเฮ็ดอันหยังเขาหยังอยู่ให้อันแม่เฒ่า
หวานข้าวกระจูนั่งอยู่ลูก
อ่าน้าสาวคนเพิ่นที่เพิ่นไปปัวเพิ่นก็มาได้หลายได้ประมาณทิศหนึ่งสองทิศได้แหละ ประมาณเดือนพู้นแหละ FC เพิ่นถามว่าอันอยู่ไสบ้านใดบ้านหยังนะบ้านหัวสะพานซะบ่
หัวสะพานหัวสะพาน
อ๋อหัวสะพาน
บ้านสะพานบ้านปากสะพาน
บ้านปาก บ้านปากตะพานนี่แหละ พี่น้องจ้าประมาณกา
อ่อนก็คือนางเจ้ยบอก
รักเลยอ่ะแพ้
เจอ้วน เจอ้วนอยู่ตาราง เอาพระลูกชายปันเฮียพี่น้อง เอาเฮียพะคือเฮียลูก
นี่เกมมันยังบ่หูค่ะ
บางครั้งเฮีย
แล้วมันจะบอกเราไง
เฮียอยู่ไสมีสองวงมื้อนี้กี่แกงหน่อไม้ซุ่ม
คนบ่ได้บอกแม่สาวก็พ่อสาวยมมาบอก
มื้อนี้ก็วันที่มื้อนี้วันทุกคนรวยเลยมื้อนี้นะ
จะกิน
อืมมาตัวใหม่
วันที่ทุกคนรวยวันนี้อะ
ในลูกเนี่ย
แม่เออไม่หายมมาแน่
งอกใจ
มากินเด้อ
ไม่ทำยมกินข้าวแห้งนะ
มาหายมเนี่ย
บ่เพชรเออจูบให้แล้ว เออจูบให้แล้ว
นอนน้อย
สีขาวตัวได้ไหมเถ่า
ยกขึ้นนั่ง
ด่านทางนั้น
ยกขึ้นนั่ง
อ๋อ
Let's go go
อยากกินนำ
เอาแบ่ง้เทให้น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
จะให้ได้ได้
มันอยากมืดๆในอยจังหน่อยเพราะว่า อ่า
ได้ได้
ค่าตั้งกล้องกับบริถือมา
มามากินโซจุมึงมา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 อัน
เอาให้แบงค์เทให้
เทนอนหน่อย
เออแค่น้อยๆน้ำหอดอะไรเนี่ยเห็นไหมบอก
ตัวคือลำหมากเธอเคยแทน
เออ
พอ
โม่บริอยากกินน้ำดอก
พรุ่งนี้ก็วันดีของน้องแทนค่ะ
มันรวยนะมึงนี่นะบอก
เออเหมือนวันรวย
มันรวยทั้งน้องแทนบ่นี่แม่นบ่น้องแทนบ่
บอ
มันในวันที่หนึ่งบอก
เห็ด
แม่นบ่
อืมวันที่หนึ่ง
เห็ด
แขกไม่ใช่ดุนเนี่ย
เห็ดกูบ้า
อันนี้อะ
ติดอยู่บ้าน
ป่านใช้
บาดมู
อยากมืดๆนะจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเอาลูกอะเอา
เห็ด
มันเรียกมืดๆอ้ายกินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องจ้าเอาไปพุ่นนะอ้วนที่ขาวในอ้วน
ไม่อยากวะ
อืม
เทป
ให้บอก
เจตวนเพิ่นโทรมาพี่น้องจ้าเพิ่นได้เลขดีสงสัยเพิ่นบอกว่าอิหยังหาหาเก้าเจ็ดเพิ่นว่าเพิ่นบอกเลขเพิ่นโทรมาบอกเพิ่นอย่าแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยนะมันอั้นหาเก้าเจ็ดเพิ่นว่า
แต่ตัวข่อยนะข่อยมากอะนะเก้าเก้าเสือก็
เรียกเรียกนี่ก็ก่อนไม่กระเบื้อ
นี่มันก็เบื่อแต่ว่าหาเก้าอะทันใหม่จ้ะ
เจตวนเพิ่นโทรมาใหายร้านอันใหายแมงแทนซื้อเลขใหายแต่ว่าอยู่พุ่นนะมันอั้น
เจ๊ตวนเจ้า
นี่ส่วนแม่ยืนมาไม่ได้ส่วนปะ
ยักษ์ละ
มันเห็นงานอย่างวะทอน
อะหอม
อืม
แล้วอ่างเงินอีกใดแม่
เราจะเป็นลายค่ะ
บุงเล่
แค่ก็อยู่เหรียญไทยแล้วกูว่า
บุงแล้วกระแดง
เออ เห็นแล้วอาพระน้องแทนนะตุกตา
ก้าวลง
เฮียฮันเดนะอยู่ลุ่มนะ
เออ
พระองค์นี้นะตุกตา
ก้าวลง
เห็นเฮียหลายเทื่อแล้ว
เออ
นี่นะเดนะเฮ็ดเพแบะ
อยู่ไหนจะคือตาหลีแหละ
นะน้องแบงค์นะบ่เห็นซ้ำเพราะว่าพระองค์นี้อยู่นำแม่น้องแทนน่ะหลายปีเลยบ่ได้มาแค้นให้ลูกชาย
ใช่ปะ
แบงค์บ่เห็น
นี่ค่ะ
เห็นเฮียหลายเทื่อแล้วมื้อน่ะก็เห็นเฮียเห็น
เล่นนะโอ้น้อยๆเล่นนะ
ไม่ทำตา
อืมทางนี้น้ำตาลยังเห็น
น้อยๆนะ
อ้าวตากูตาบอดบอดนี่
นั่นเด้นะโอ่งน้อยๆนะนะ
เออ
เอาขี่มาทำตาวะ
เอาออกทำน้ำ
ให้เราเนมทั้งผูกเนมหาทั้งผูก
หลังมันเนาะ
เนี่ยห้อง
มันแผลเข้ากันอยู่นะ
น้องแค่เนาะไม่ได้เหม็นเนาะ
แม่
มันเกือบทำคำสีขาวเงย
ขายยังครับแค่ที่ขายยัง
วันเกิดน้องแทนนี่บ่มีอะไรที่จะกินเลย
ต้องหายเริ่มอย่างเงี้ย
ปีสุดท้ายแล้ววันเกิดน้องแทน
แบบว่าเวลาแม่มึงว่าเสียดนำกบปุ่นแม่มึงให้ซ้ำหามเอ้ยแม่มึงไม่ค่อยขี้ขาน
คุณหักตอนเขาหาเขามา
มาเจอบักคำไหน
คุณสองขอคือ
ไปเกิดบักฮามมาแหละ
มันหักก็ถึง
วันเกิดบักฮัมใช้เงินบักฮัมนะ
อยู่บ้านไง
ฮะ
ไปกว่าหลาย
เงินหาบอกนี่
เออเออวันนี้วันเขา
แน่เงินบ่มีแล้วก็บ่ต้องจัด
เขาเพิ่ง
หนึ่งอาแบงมี
เธอสปะได้เมื่อไหร่จะเห็นยังเห็นบอกมาพวก
มันไหนบ้างกับวงนี้ได้ มันมาทำแล้วมี
ถ้ามาหาหน่อใหม่ก็ได้
เงินเงินทอนมี
เงินไปก็
เงินทน
มามา มาเด้อมาเด้อ
เงินทนเป็นมีเงินเดิน
กินข้าวแล้วบ่
ยัง
เดือนไป
ก็เชิญก็เชิญก็
ไป ไป
แม่จะกินยังไม่กินนะแม่จะกินยัง
ไป ไป
ได้บางมีไว้แล้วก็ไป
เจอ้วนเห็นนายกูต้มนายบักมี่นะครัวนายบักมี่จ้าพี่น้องจ้า โอ
ต้มแล้วก็ลืม
้ อาหารยับออกลูก
เฮ็ดเนี่ยห้ามห้ามเนี่ยบ่
แก่ยังไง
อะ เฮ็ดเตี่ยเฮ็ด
แต่เพิ่งนะพังเรา
โอ้ยสองเครื่องจักร
คือเขาเจออยู่
นั่นนี่แล้วจังหวะเขาเด้อเพิ่นแหละ
มันไม่นี่ยังวะ
เวลาว่ามึงบ่เออเออ
พวกเอาไหมเปิดไปพิมพ์เลยมือมือยาว
ว่าแต่กันเดียวมาเนาะ
เออไปเดียวอยู่แต่ก็ละโค้งเอิดแม่เจ้าแล้วล่ะบ่เดี๋ยว
ตอนอีแลมยังบ่เอาแนวอันเอาที่เผาแล้วก็บ่ได้เห็นบ่ซะแม่
เดี๋ยวขนาดขลังบัตรให้จะเห็น
อีกคนกับเออ
เนี่ยมันมีผู้บอก
แม่คนกับร้านกัน
ทานโดยจับ
ร้านก็คัก
คนใหญ่จะไปทางไหนจ้ะ
เพราะว่ามันกินต้มมันนี่ค่ะ
แถมด้วย
พอเอาไปอื่นเป็นวันศาสตร์นำแม่บอกว่า
ต้มหอยเรียนกระเดียน
มื้ออื่นเป็นวันศาสตร์นำ
เอานั่งว่าค่อยเลย
เมื่อละอันเขาจะเอา
เบิ่งเขาเฮียนอยู่บ่ล่ะบ่เขา
บ่
ใบเขา
อืม
เมื่อเมื่อละอันจะไพเอาทุ่งมาปักแนวเฮียชุมเฮานี่
เอายัง
กูเนี่ยไปนะโอ๊ย
มาสิ
อื้อ
ได้แบงเดี๋ยวไป
เอาจับลูกกุ้งมา
จะแม่
เอาไปก็ไปไปคนเดียวนะ
แบงเดมา
อืมหอมดีไพ่ใหม่ไพ่ใหม่
ตัวนี้กระเซ็กนี่นี่
ไว้เลยมาคอยน้ำตาล
นี่
ไว้แล้ว
ไม่
ไม่
เอาเด้
ไว้ทางแล้วเช้า
กินแกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้องเอ้ย
บักยาวเด้ไว้ไอ้บอก
กินแบบ เอื้อน้องหั้นนะ
ไม่ให้บอก
มาเด้อมาตักมา
แซ่บ
ไป
เด้อทางมาเด้อ
แซ่บแซ่บ
ๆเอาเอา
นะ
ไปเอามาอีกไปละ
ไปตัก ไปเอามาอีก มาตักอีกมีแต่ผักขะแยงนี่นะ
นะ
มันเป็นพักกันยังของพร
ถ้าใครแยกก็กินโลด
บ่ได้
เอาคนแบกเอามาไหมฮัม
นั่งกินข้าว
บัดยามมันลายคือบทแซ่นะคือ
น้ำแดงหมดแสะนะไม่เหมือนเจ็บผู้ชอบ
เอาเอาเอา
มันแก่
เอามาแล้วตาม
พังที่เกียจไว้อาหารแล้วก็
อืม ตามยังมาเลย
มากมากทำเงือก
หันยำออกฮะยำออกมาลูกให้ชอบตุ๊กตัก
แกงใหม่แกงมันขุนแซ่บ
เข้าใจเฉยเด้กินข้าวซะก่อนแน่
แม่น้องแค่นั้นยังยังกินนายมักมี่อยู่
มันหลบโพดเจ๊
นายมักมี่ไพ่แม่หมอของเจ๊อ้วน
อันนั้นแม่ทุเจ้าตากับเบิดแล้วเทศอะไร
ไม่ใช่ลูกไม่ลูก
อะกินอีกข้างอยู่
ยัง
เออเออ
เธอฉันบ่มีตาราง
อือหือ หมอเหลือแต่เงี่ยงลูกหะอ้วน
ตอนแกงมาเต็มเลย
เด้นี่
ตอนแกงมาเต็ม เต็มหมอเลย
เอา
ยอม
ยอมบ่
อาหารมันนอกเข้านะไม่แต่แกงหน่อไม้
โพดที่โพดว่านะครับที่จุบ
เราก็ต้อง
เนี่ย
โอ้แกงเจนหลายคนมันแกงแซ่บมันแซ่บเด้อ
หุ่ง
อืมบวกหนึ่งเออ
เบอร์ห่างกระตำหุ่ง
นี่อุ้ม
พอถามมา
มันมาจากไหนดู
วางจบ
มันจับเป็นทางใจ
บ่งเสียงบ่ละ
ไปดูหุ่นนะ มันเล่นอยู่วะ
ไม่ใช่บวงจบนะถ้าเอาแล้ว
เล่นก็อันบ่ได้แล้วแต่เฮ็ดงานมันมันมีเวลาเล่นก็ต้องมีเป็นเวลา
กินบุกเอาบุกเอา
มันก็เห็นงานอยู่บ่
นอน
เรื่องของเขาเขากินกันเนาะ
ตลอด
ยังบ่ได้หรอก
อืมเบอร์ซัมนี่อ้วน
ก็มีแนวกินยังร้อนให้ยาย
นี่กดมันเก้า
กดอันเก้าว่ะ
อืมกี่
เผื่อรถ
หอมเลย
กินแนวก้าวเขาให้ม้ากินเลย
หอมไพ่ไหมหมอ
ใครกินเหลือกับบ่แซ่บ
โอ้แล้ว
ก็เบิ่งนางให้เป็นแต่หัวได้เนาะตุ
ไปแฮะ
เออ
อื้อ
เบิ่งนางสิเจ้ายังถามไปถามมาอยู่
บ่ได้เราให้ให้ยังอ่ะ
ก็เห็นแต่ผู้เก่าก็บ่เห็น
คนผู้เก่ามันคือมาเว้ากันยังคุณนั่นนี่นะเว้าบ่ยาวเว้าบ่เช้าจักเทื่อ
แล้วพระไปนำแล้วก็ว่า
กูบ่มากหลายเล่นซ่าๆแบบนี้เออมันกูเบื่อมันจักมันเว้าหยังอือกูจักมันเว้าหยังแล้วเขาเออออนไลน์มันโห
เบิ่งนางยิ่งกันให้ยิ่งกันตลอดบ่
คันยิงก็ให้ยิงตลอดเฮ้ยบ่ให้หยุดอือ
ผู้เฒ่าเนาะ
กูสิว่าแล้วจ้ะเรื่องเขาบ่สนใจแล้วเว้า
ผู้เฒ่าแต่พอนักเวลาเราเว้ามันเราเว้าคำเก่าเว้ากลับไปกลับมาน่ะผู้บ่อยู่นำน่ะพอเว้าได้ผู้อยู่นำน่ะโอ๊ย
เออนะ
เราลืมเราแล้วเดี๋ยวเราลืม
อันน่ะ เออ
กูก็อยู่น้ำคือกันนั่นแหละอ้วนใช่ไหม
บอก บอกว่าอัน
ฉะนั้นมึงอยู่น้ำนะมึงขี่นี่แล้วจมกับพระแห้งแต่ถ้ามึงมาอยู่ใกล้
สำคัญกับเราได้อีทอนและเราคันซาอืมเขาบอกว่าอีทอนนะทำมาปีมันกินข้าว
เออ อีทาม
มันเรื่องง่ายมันตัวมันซ่ามันบ่อยากได้มันบ่อยากกินอืมเห็น
แฮะ
นะคืออยู่
ผัวมันอยากขาแล้วก็ว่า
คืออยู่คือมัน
ว่าแฮมแฮมไม่ใช่
เออก่อน
ผมแม่แทมท่าแล้วก็เลยบริ
ก็แล้ว ไป
เรา
บีเลย
เราถามเฮา
แม่
เมื่อเอาลูกชาย
แล้วเลย
อาจารย์พาไม่ได้แม่
เมื่อมือเช้าเมื่อน้ำพอ
หาเงิน
เมื่อแบบหาเมื่อน้ำพอแต่แท้
ถามเนี่ยถามดูไอ้ความเก่านะ
ยังอยากมาหาแม่
อันว่าว่าเบิ่งทรงเจ็ดน่ะบ่มากให้ไปช่องสามพอไปช่องสามแล้วก็ว่าบ่มากเสียไปช่องเจ็ดโอ้ยเฮาว่าเบิ่งรั่วเบิ่งรั่วบ่ก้นหายได้เฮากะ
มันหนักมันมันนะสองเจ็ดอืม
อืม
โหดมันโพก
นี่บ่ได้แต่ละมือกับสองเจ็ด
อืม
อาจู
พ้นช้อนบ่คือจะช้อนพ้น
กลางหมุงให้บอกกลางหมุงมันอื่นกูถือไม่เสียบ่กูโกนหลดนี่ไม่ข้านกูจัดไว้อยู่นี่นะไม่ข้านเนี่ยนะเห็นบ่
ให้แต่มาค้านนั่นแหละ
เออนั่นแหละไม่ใช่เขาแอวไผจื้อไว้ บัดไข้เลือดออกแล้วมันไผกูจะเรียกไปนอนเผาอยู่ห้องหมอจุงหูบ่
จะบ้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
คือว่ามันเรื่องเลยมันตาย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อย่ามาว่าแพ้แบงค์
สองสามสี่
แบงค์แค้มึงข่าวพี่นาเต็มเบิดมึงอย่ามาเว้า
นั่นได้นะแบ่งแล้วเขาทุกตานะ
เอาอีกไหม
มาให้ไปอ่อนนะชู
เอาเอาไปเอาไปเลย
เดี๋ยวเมื่อนอนได้บอกไปมาแล้วบัดนี้
อ่าจะไปดู.